แม่ขับแรงๆเลยแม่ หนูชอบมันเย็นดี
ได้เลยลูก เดี๋ยวแม่จัดให้ ฮะ ฮะ โอ๊ยโอ๊ยแบตหมด โอ๊ย เฮ้ย แบตจะหมดแล้ว โอ๊ย โอ๊ยแบตเตอรี่อ่อน
เอาแม่รถแบตหมดเหรอ
โอ๊ย ใช่สงสัยจะต้องเข็นแล้วล่ะลูก เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน แบตเตอรี่หมด ไม่ได้ดูแบตเตอรี่เลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เราต้องเข็นแล้วล่ะลูกลูกมาเข็นช่วยแม่แล้วไป เดินห่างๆหน่อยสิลูกเดินห่างๆหน่อย เดี๋ยวรถจะล้มทับนะ
แม่ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ผมขอกินน้ำได้ไหม
เดี๋ยวทนอีกนิดนะลูก
แม่ผมหิวน้ำ
ฮะเดี๋ยวแม่ให้กินก่อนก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก โอ้
แม่หนูก็หิวน้ำเหมือนกัน
อ๋อลูกหิวน้ำเหรอลูก
ค่ะ
เดี๋ยวแม่เอาให้นะ นี่จ้ะลูก อิ่มแล้วเหรอลูก
แม่ผมก็หิวเหมือนกัน
อดทนนิดนึงนะลูกนะ น้ำเราเหลือแค่นิดเดียวเอง
ครับ
เดี๋ยวเขียนอีกนิดนึงนะลูก
ครับ
ไป โอ้ยแดดก็ร้อน เดี๋ยวเราเขียนไปอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านเราแล้วลูก น้องนายเหนื่อยไหมลูก
อืม
เอาหมวกไหม
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
แม่หนูร้อน
เดี๋ยวแม่เอาหมวกให้นะลูกนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อดีกว่า เดี๋ยวใส่หมวกนะลูก แดดร้อน
พี่เข็นเร็วๆสิหนูเหนื่อย พี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ไม่งั้นน้องมาเข็นเอาไหม
ทำไมพูดแบบนั้นกับน้องล่ะลูก น้องยังเด็กอยู่ น้องเขียนไม่ไหวหรอก เนี่ยเดี๋ยวถึงร่มไม้ข้างหน้า เดี๋ยวเราก็ได้พักอีกแล้ว ร้อน หนูพักก่อนนะลูกนะ ร้อน เหนื่อย
แม่ ตอนไหนจะถึงบ้านหนูหิวข้าว
อ๋อ อดทนอีกนิดนะลูกนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
บ่นอยู่นั่นแหละ แดดร้อนก็ร้อนก็มาเข็นช่วยกันสิ เหนื่อยก็เหนื่อย น้ำก็ไม่ได้กิน
อย่าว่าน้องลูก
หิวก็หิว
อย่าว่าน้องลูก น้องยังเด็กอยู่ น้องคงจะเหนื่อยแหละ
ผมก็หิวน้ำนะ
แต่หนูโตแล้ว อดทนอีกนิดนะลูกนะ
แม่เร็ว
ใกล้ถึงแล้วลูก ใกล้ถึงแล้ว อดทนอีกนิดนะ ถึงบ้านเราแล้วเนี่ย โอ้ยเหนื่อยจังเลย แบตก็มาหมดตอนนี้เนาะ ตั้งหลายกิโล เอ๊ะ น้องหมามารับเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้วลูก
ผมขอกินน้ำหน่อย ผมหิวน้ำ ผมยังไม่ได้กินน้ำเลย
ได้สิลูก
แม่หนูขอกินก่อน
พี่น้องกินก่อนได้ไหมน้องหิว
ได้ครับ
ให้น้องกินก่อนนะ
แม่ เหลือน้ำให้ผมแค่นี้เหรอ เข็นรถมาตั้งไกลเหนื่อยก็เหนื่อย แดดร้อนก็ร้อน ผมไม่กินแล้ว
เน็ต เน็ตกลับมาก่อนลูก มันก็เหลืออยู่นะ เนี่ย เหลืออยู่นิดนึงลูก แม่ขอโทษเน็ต เน็ต หรือว่าเราจะทำผิดไปจริงๆ เน็ตลูก สงสัยลูกจะหิว เน็ตเอ้ย แม่จะไม่ทำอีกแล้วลูก เน็ต เน็ตลูก เน็ตมานั่งทำอะไรตรงนี้ เน็ตแม่ขอโทษ เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้ดื่มนะลูกนะไป แม่ขอโทษนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกนะลูก แม่ขอโทษนะ แม่ไม่รู้ว่าลูกเหนื่อยนะลูกไปลูก